ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แม่ถามโตโน่ไหวไหม ด้านณิชารีบโผล่เม้นทันที แม่โพสต์คลิปถามลูกชายโตโน่ไหวไหม ด้านณิชาแฟนสาวไม่รอช้า รีบโผล่เม้นทันทีทำเอาแฟนคลับคอมเมนต์แซวกระจาย ก่อนหน้านี้ณิชาณัฐณิชา หวานใจของนักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคิน โพสต์อินสตาแกรมสตอรี่เป็นหน้าจอสีดำพร้อมข้อความเล็กๆด้านล่างว่า Respect ที่เรียกได้ว่าไม่ใช่เรื่องปกติของเธอสักเท่าไหร่ที่โพสต์อะไรทำนองนี้ แฟนคลับหลายคนจึงแอบเป็นห่วง และก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ล่าสุดคุณแม่โตโน่โพสต์คลิปลูกชาย ขณะกำลังลอกสติกเกอร์ และบ่นคนที่บ้านที่มาตกแต่งบ้าน แนวแฮร์รี่พอตเตอร์ ซึ่งในคลิปแม่ได้ถามลูกชายว่าไหวไหม พร้อมแคปชั่นว่า วันพักผ่อนของผมครับ โดยโตโน่ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับแม่ ด้วยอีโมจิรูปเหงื่อตก ในขณะที่ณิชา ก็เข้ามาคอมเมนต์ทำบ่นคนช่วยคิดที่ติดก็โตโน่ไม่ใช่หรอ 555 ซึ่งโตโน่ตอบว่า ปักปั๊มขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ